สวัสดีพี่น้องนะครับ นี่ก็คือ สูตรนะครับพี่น้องฝากอีก การต่อนะครับ15งวดติดนะครับสำหรับสูตร2ตัวนะครับสูตร3ตัวก็ลงไปแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ฝาก FC พี่น้องนะครับ ที่เข้ามานะครับติดตามนะครับพี่น้องฝาก FC ทุกท่านนะครับสำหรับแนวทางแบ่งปันนะครับ เช่นเคยพี่น้อง สูตร1ผ่านไปตัวนี้เป็นสูตร2นะครับ สูตร2ตัวนะครับ สูตร1ก็จับ3ตัวให้นะครับ ก็จะไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่า เราจับตัวเลขต่างกันนะครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับผู้เข้ามาติดตามแต่ก็จะได้ตัวเลขประมาณเดียวกันนะครับ คือ ฝากพี่น้อง FC ผู้เข้ามานะครับโปรดวิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับพี่น้องฝาก FC นะครับ แล้วก็จะมาเริ่มกันที่ นะครับตัวนี้เป็นสูตร2นะครับ2ตัว จับคู่บนล่างนะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับ สูตรเป็นเพียงแนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ กดติดตามหน้าเพจนะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับผู้ที่เข้ามานะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ไปต่อกันที่วันที่16นะครับกพ64นะครับ สูตรหวยพารวยนะครับฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามานะครับ2ตัวแตกหรือไม่ฝากไว้ที่วันที่16กพ64พี่น้อง เรามาดูสูตรวิธีทำกันเลยนะครับพี่น้องจะย้อนไปที่วันที่16นะครับ ธันวาคมปี63นะครับมา30ธันวาปี63นะครับ มาออก17มค64พี่น้อง และก็มาตามกันที่วันที่1พค6กพ64นะครับมคก็มากพนะครับกุมภาพันธ์นะครับ64ก็มาจับคู่ตัวเด็ดเน้นให้นะครับฝาก FC ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามพี่น้อง มาตามกันเป็นขั้นตอนนะครับพี่น้องผู้ที่เข้ามานะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลุงของเก่าสามชัยพี่น้องฝาก FC ไว้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้น ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ และสิ่งผิดกฎหมาย ทุกแนวทางนะครับฝากไว้ ที่แนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ ศาสตร์ตัวเลขเป็นเพียงศาสตร์นะครับ สูตรก็คือสูตรพี่น้องมีเข้ามีหลุดนะครับฝากกันไว้ที่ จะไปต่อกันที่วันที่16นะครับ จะแตกจะเข้าเราไม่ทราบได้นะครับ ก็จะเป็นวันที่16นะครับกพนะครับงวดหน้านะครับงวดต่อไปนะครับกพ64พี่น้อง ฝากไว้ที่ ตัวเลขจับคู่นะครับจะประมาณไหนนะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องดูแล้วก็ ถ้ารู้ทำเอาเองนะครับไม่ต้องฟังก็ได้นะครับดูให้นะครับ อย่าข้ามโฆษณานะครับพี่น้องฝาก FC ทุกท่านผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ ลุงจะพามาตามนะครับทำได้ทำเองนะครับลุงทำให้นะครับคลิปเดียวจบเลยนะครับ ไปกันต่อที่วันที่16นะครับสูตรเด็ดวันที่16ทค63ตัวเลขที่ออก201 303บวกลบอย่างไรพี่น้องต้องมาดูนะครับเลขล่างออก70พี่น้อง แล้วเลขที่ได้1ได้4ได้4ได้9มาจากไหนจับคู่แล้วจะโดน ใจพี่น้องหรือไม่แล้วจะแตกจะเข้าหรือไม่นะครับพี่น้องมา ตามกันดูนะครับ สูตรนี้2ตัวนะครับ <coughs> น่าจะตรงๆนะครับ ตัวนี้เข้าตรงนะครับ มาเข้า19ตรงๆนะครับ2ตัวล่างนะครับช็อตเด็ด2ตัวล่างเท่านั้นนะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับแนวทาง ก็คือแนวทางครับ201303จากวันที่16นะครับทค พี่น้อง นี่ครับ63นะครับสูตรนะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปัน201303ก็เครื่องหมายบวกนี้มีความหมายคือ <coughs> หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ นี่ครับหลักหมื่นบวกหลักพันได้1ครับ0บวก1ได้1ครับ แล้วเราเอา1มาวางตรงนี้นะครับแล้วก็มาบวกกันที่นี่นะครับ1บวก3หลักพันบวกหลักร้อยนะครับ1บวก3ได้เท่ากับ4เอามาวางตรงนี้ครับ พี่น้อง วาง4นะครับ แล้วจะได้ตัว4มาจากไหนก็คือ3บวก1เป็น4นี่นะครับดูเส้นโค้งนะครับนี่เส้นโค้งครับ บวกนะครับ3คือหลัก หน่วยบน บวกหลักพัน ได้4 3บวก1ได้4มาวางตรงนี้นะครับ พอเสร็จสับเรามาจับที่หลัก7คือหลักจับ7คือหลัก10นะครับเป็น7นะครับ70เอา7นะครับ ลากเส้นมาที่ หลักแสน คือ2 7บวก2ได้เท่าไหร่ได้9พี่น้องนี่ครับ ได้9ครับ พอได้9เสร็จสับเรามาจับคู่พี่น้องนี่จับคู่ครับ มาจับคู่นะครับ จับคู่2ตัวนะครับสูตรนี้เป็นสูตร2ตัวนะครับ สูตร2ตัวแตกนะครับพี่น้องเข้านะครับ19นะครับ นี่ครับ นี่ครับงวดต่อมานะครับ คือทำงวดนี้มาเข้างวดนี้นะครับงวดต่อไปคือวันที่30 ธค 63พี่น้องต้องเข้าใจนะครับการรับชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันอยู่แล้ว จับคู่1 4ครับจับยังไงครับจับ1 4ก็คือ1กับ4ก็มาวางตรงนี้ครับ1 4ก็เอา1เป็นหลักครับเพราะว่าตัวหน้านี้จะเด่นนะครับเด่น1นะครับงวดนี้ก็เด่น1นะครับ วันที่30เราก็ต้องได้1ได้1คือเด่น1นะครับ แล้วก็จับ1 4ถ้า4 2ตัวก็ต้อง ก็1 4 9เที่ยวเดียวนะครับเอา1 4แล้วก็จับ ข้ามมานะครับ1 9 1 9นะครับนี่แล้วก็ได้1 9แล้วครับ พี่น้อง19ได้เสร็จสับเรามาจับตัวที่2 4 4แล้วก็มาเขียนตรงนี้ครับ4 4 2ตัวถัดไปเลยนะครับ4 4พอ4 4เสร็จแล้วก็ได้4 9 4 9แล้วก็มาวางพี่น้องนี่วางนี้4 9กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผู้ที่เข้ามา4 9 <coughs> แล้วอย่างไรเอ่ย พอได้4 9ก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็น49ก็จะกลับเป็น94ค่าเป็นตัวกลับนะครับก็เป็น91นะครับ นี่ครับก็มันก็ได้แค่นั้นนะครับเพราะว่าเลขมันตองไงเลขมัน4 2ตัวนะครับก็ได้91แล้วเราก็มากลับกันแค่นั้นเองเป็น41นะครับ ก็4 4 9ก็ที่จริงได้ ก็ได้6คู่นะครับ ได้7คู่8คู่นะครับแต่เราไม่จับนะครับ44มีแล้วเราจะ ถ้าจับก็เป็นตัวกลับนะครับ12คู่เท่านั้นนะครับคือจอเด็ดแล้วนะครับเน้นให้นะครับก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง เลขที่ออกวันที่30 ทค ไปกันต่อนะครับ <coughs> ครับ30 ทค 63เลขที่ออก803นะครับ628เลขล่างออก19ครับเข้า19ครับ นี่ครับ19นะครับ2ตัวนี้น่าจะมาตรงๆนะครับ ฝาก FC พี่น้องไว้ด้วยโปรดใช้วิจารณญาณ แล้วก็มาจับเช่นเคยนะครับ0บวก3ก็ได้3มาวาง3บวก6ได้9เอามาวาง นะครับ ได้9มาวาง8บวก3ได้11เอามาวาง เช่นเคยนะครับ 7 หลัก 10 ล่างนะครับมาบวกกับ8 หลักแสนนะครับ เป็น9ครับได้9ครับ ตัวเลขที่ได้3919จับคู่ครับพี่น้องมาจับคู่กัน จับคู่ที่39นะครับเอาตัวนี้มาจับนะครับ39แล้วก็31มาวาง39นะครับนี่ ถ้าจับอีกก็ได้39ครับ39 31ถ้าเป็น39นะครับก็ที่จริงแล้วต้องตัดนะครับ39 2ตัวไม่ได้นะครับต้องเป็น93นะครับที่จริงเป็น93ครับพี่น้อง เป็น93นะครับ <coughs> ตัวนี้ ลงไว้ผิดนะครับ ต้องเป็นตัวกลับ93เพราะว่าตัวเลขหามกันนะครับ ก็กลับมาก็ที่เป็น91นะครับ39 31นะครับ แล้วก็91 93นี่นะครับอยู่ตรงนี้91 93ตัวนี้ก็จะเป็น99นะครับ มันเป็น99นะครับ ก็1991 19นี่ก็91ก็ได้นะครับ จะเป็นนะครับ99นะครับตองก็เอาตองวางนะครับนี่ก็ได้นะครับ ก็ตัวเลขจะได้ครับ1 2 3 4 5ไปกลับก็6 8ตัวนี้ตัวตองนะครับก็ได้ ถ้าจับเต็มๆนะครับไปกลับก็12คู่นะครับแต่ทีนี้ว่ามีเลขตองนะครับ ก็เหลือน้อยตัวลงนะครับลดตัวลง39ก็93กับตัวแล้วก็มี3113เป็น4ตัวนะครับ เป็น4ตัว93 39ได้แล้ว9119ได้แล้ว เป็น6นะครับ เป็น7ได้7คู่นะครับ สำหรับงวดนี้งวดต่อไปวันที่17นะครับตัวนี้เอามา ซื้อวันที่17นะครับ7 มกราคม64เลขที่ออก384395 <coughs> จะเข้าหรือไม่นะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง <coughs> เรามาตามกันต่อนะครับตัวเลขบวกกันแล้วที่ได้นะครับ8บวก4ก็ได้2 4บวก3ได้7วันที่1 กุมภานะครับ ไปออก4บวก5ได้9มาวาง ก็1เช่นเคยครับบวกหลักแสนครับได้4แล้วก็มาจับคู่กันที่2 7 2 9 2 4เลขที่น่าจะเป็น แล้วเราก็มาจับตัวที่2ก็79ครับ 79 <coughs> ครับ จับ79ครับ ก็9 79ครับ เป็น74ครับ นี่ครับ74ก็ตัวท้ายก็คือ94ครับ ตัวนี้จะได้12คู่ไปกลับนะครับพี่น้อง โปรดวิจารณญาณ จะเป็น12คู่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะได้10จับ12คู่นะครับล่างนะครับอย่างเดียวนะครับพี่น้อง จับตัวตรงก็12คู่ ไปกลับก็24 12คู่นะครับไปกลับ <coughs> ดูให้ดีนะครับ6บวก6ก็12ครับเป็น12คู่ไปกลับล่างนะครับ ให้เน้นล่าง ชุดนี้ชุดเด่นล่างนะครับ3ตัวมาตัวบนเข้าไหม บนเข้า7นะครับพี่น้อง <coughs> บนเข้า7ครับ เป็นออก07นะครับสูตรนี้ออก07นะครับ2ตัวเลขที่ออก97วันที่1ครับกพ64 912 307เข้าไหมเข้า97ครับ เข้าตัวกลับพี่น้อง คุ้มไหมครับฝากไว้ที่แนวทางนะครับ ก็ไปต่อกันงวดหน้านะครับพี่น้อง ทักทายไลน์เข้าที่กลุ่มนะครับอยากได้ตัวเลข ลุงส่งให้นะครับอนุโมทนาบุญฝาก FC พี่น้องทุกท่านด้วย จากคู่นะครับนี่วันที่16นะครับงวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับ นี่ครับ งวดหน้านะครับพี่น้อง วันที่16นะครับ หาซื้อไว้ก่อนนั่นนะครับพี่น้องฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ สูตรเป็นเพียงแนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับกดติดตาม หน้าเพจนะครับ ทาง YouTube นะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ก็มาบวกตัวเลขกันนะครับก็เช่นเคยนะครับ1บวก2นะครับได้3ครับงวดต่อไป2บวก3ได้5ครับมาวาง 7บวก2ได้9ครับ นี่ครับตามนี้เลยนะครับ ดูให้ดีนะครับดูที่ชี้นะครับนี่ครับตามนี้ครับบวกตามนี้นะครับ นี่ครับ จะสลับกันที่ว่า9หลักแสน นี่ครับ มาบวก1ครับ มาบวก9ครับ9บวก9ได้เท่าไหร่ ได้18มาวางพี่น้อง จะเป็นงวดต่อไปนะครับ วันที่16กพ64ฝากเป็นแนวทางนะครับจับ คู่ให้แล้วนะครับนี่ พี่น้องดูกันเอา เข้าไม่เข้าไม่ทราบได้นะครับ รอลุ้นกันก็แล้วกันนะครับสูตรเป็นเพียงแนวทาง คลิปทำลงให้เพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดชีวิตเจริญญาณ ผมชอบส่วนตัวครับได้3539นะครับจับไป3539นะครับ38นะครับ เข้าหรือไม่ไม่ทราบได้นะครับจับ59นะครับ จับ58จับ98นะครับ หาซื้อก่อนนั่น หา ซื้อลอตเตอรี่นะครับเพื่อแบ่งปันพี่น้องนะครับ ลุงไม่มีอะไรจะให้นะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับสำหรับวันนี้ขอพี่น้องจงโชคดีผู้เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดีครับ ตามต่อกันคลิปหน้านะครับ ทางช่อง YouTube ลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง สวัสดีครับ